ครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับมื้อนี้นะครับมาพามาเบิ่งอันหนึงครับผมสิ่งที่แบบ เอ่อเขาเรียกว่าแปลกนะครับผมนะครับมาเบิ่งต้นบักตะขบนะครับ ต้นบักตะขบนะครับต้นนี้นะครับ แปลกจังใดวะติ นะครับ มา มาเบิ่งนะครับหม่องมันออกนะครับ ตรงนี้นะครับ ออกจากซอกนี่ครับซอกกำแพงนะครับ มันออกได้จังใดนะครับผม ออกมาเป็นต้นใหญ่เลยครับผม นะ เออทีโท เบิ่งมองมันออกครับ มัน เนี่ย โอ้ มันหม่นออกมาเลยครับผม ช่องน้อยๆนี่มันก็ออกมาข้างใน เนี่ยโอ้ ต้นบักใหญ่เลยครับ กำมะหุ่มเลยครับผม เออทีโท นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่งมันใหญ่เลยเด้นี่ สิเป็นหมากเป็นหมากแล้วครับเป็นหมากแล้วเนี่ยมาเบิ่งหมากมัน มาเบิ่งหมากมันครับผมนี่หมากบักตะกบนะครับบักตะกบ นี่กำลังเขียวๆเลยครับพี่น้อง เออ ดกพร้อมดกพร้อมครับดกพร้อม นี่ เออ ดกพร้อมครับเนี่ย เนี่ย โอ้ แปลกแต่จริงครับนี่งานงานนี่ก็ดกครับ นี่นี่นี่ โอ้ นี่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  นะเต็มงาเลยวะ เนี่ย มุเจ้าว่าแปลกบ่ เนี่ยโอ้ เนี่ย เต็มงาเต็มง่อยเลยครับผม โอ้ทีโท เนี่ยดกแฮง เบิ้งเบิ้งบ่องมันออกเบิ้งเบิ้งบ่องมันออกเนี่ย หูออกน้อยๆนี่ หูออกน้อยๆนี่เนี่ย สุดยอดอีหลีครับผม นะครับ ผู้ใดมักกับฝากติดตามนะครับนะครับเดี๋ยวสิ ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำพร้อมเด้อครับผม ขอบคุณครับ